ครับวันนี้ก็จะมาบอกนะครับเกษตรกรที่ทำยางพาราเนาะใครที่เจอปัญหาแบบนี้นะครับ อย่างส่วนนี้จะมีปัญหาอยู่ต้นนี้ไม่ได้กรีดนะครับ เนื่องจากอะไรมาดูใกล้ๆนะครับ เนื่องจากเนาะเปลือกเขาแตกนะครับ หรือเรียกว่าเปลือกร่อนเปลือกกระเทาะ นะครับ เนาะใครที่เจอปัญหาแบบนี้นะครับ และยังไม่รู้ว่าสาเหตุมันเกิดจากอะไรนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะมาบอกนะครับคร่าวๆนะครับ สาเหตุที่ยางเปลือกกระเทาะเปลือกแตกอย่างนี้นะครับ แล้วทำให้เรากรีดยางไม่ได้นะครับ มันเกิดจากว่าเกษตรกรส่วนใหญ่นะครับ ใส่ปุ๋ยนะครับ ที่มีตัวหน้าหรือมีไนโตรเจนเยอะเกินไป นะครับทำให้ไปเร่งต้นเขานะครับ ใส่ไนโตรเจนเยอะเกินไปนะครับ แต่ขาด แคลเซียมโบรอนนะครับ ทำให้ต้นไม้นะครับเขาปรับตัวไม่ทันนะครับ ใส่ตัวไนโตรเจนเยอะเกินไปนะครับเร่งให้เปลือกเขาแตกนะครับ ถ้าแตกตรงนี้แน่นอนมีปัญหาแน่นอน เราจะไม่สามารถกรีดยางได้นะครับ ลองดูรอบๆ ต้นอื่นกรีดได้นะครับ ส่วนต้นนี้กรีดไม่ได้นะครับ ต้นอื่นกรีดได้ปกติ ครับต้นนี้ นะครับมีเกิดปัญหานะครับ เปลือกแตกทำให้เราไม่สามารถกรีดได้นะครับ เพราะน้ำยางจะออกตามท่อน้ำยางจะอยู่ตามเปลือกนะครับ ตัวนี้ถ้าใครมีปัญหาแบบนี้นะครับ และเป็นเยอะนะครับ ลองลดปุ๋ยยูเรีย หรือว่าลดปุ๋ยที่มีตัวหน้าลงนะครับ แล้วหันมาใส่ปุ๋ยที่มีแคลเซียมโบรอนนะครับ เยอะขึ้น นะครับ ขอบคุณครับ